สวัสดีครับสะพายกล้องท่องเมืองเลยวันนี้ผมอยู่ที่ร้านแคสตัสคาเฟ่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมบรรยากาศภายในร้านแคสตัสคาเฟ่ครับเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยครับ
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป
ท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยก็อย่าลืมมาแวะใช้บริการร้านแคสตัสคาเฟ่กันได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านแคสตัสคาเฟ่ที่อนุญาตให้ทางช่องสะพายกล้องท่องเลยได้มาถ่ายทำครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องสะพายกล้องท่องเลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ